ท่องตำนานไปกับอริชัย โอ้ดวงแก้วแวววับ ดับจากโลก เหล่าศิษย์โศกครวญคร่ำ ร่ำโหยหา หลวงปู่สวงจากไป ไกลสุดตา ทวินหา น้ำตานอง ทุกห้องใจ จะจดจำคำสวด ที่ไพเราะ เสียงสนอ กลางป่า น่าเลื่อมใส ทุกเขียงนา ละลม สมดวงใจ หลวงปู่ให้ คำพร ก่อนเข้านอน8 กันยา มหาโศก เหมือนโลกดับ สูญสิ้นสับสำเนียงเสียงสั่งสอน คิดถึงปู่จงทำดี อย่าอ้อนวอน คงได้พรสมจิต นิจนิรันดร์ ขอขอบพระคุณคุณนฤพรโสภาคผู้ประพันธ์ วันที่ 8 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้ ท่านจะได้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อบรรดาศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศจำนวนมากต่างหลั่งไหลมุ่งหน้าเดินทางไปยังวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเหมือนทุกๆปี และเป็นแบบนี้มาถึง 22 ปีแล้ว และยิ่งนับวัน บรรดาลูกศิษย์รวมถึงผู้คนที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทุกคนต่างเดินทางเพื่อจะไปร่วมพิธีสืบสานพระพุทธศาสนา บูชามหาปูชนียาจารย์ และทำบุญครบรอบวันละสังขารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินได้ละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2543 นับจากวันนั้นมา สรีระหลวงปู่ที่ไม่เน่าเปื่อย ได้ประดิษฐานอยู่บนบณฑปณวัดไพรพัฒนา ซึ่งมีหลวงพ่อพุฒวายโม ศิษย์เอกผู้สืบทอดมรดกธรรมของหลวงปู่สวง และเป็นพระผู้มีความกตัญญูเป็นเลิศ เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา เป็นผู้ดูแลโดยตลอดมาเป็นเวลาถึง 23 ปี และในวันที่ 8 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้ จะเป็นวันครบรอบ 23 ปี ที่หลวงปู่ละสังขารจากพวกเราไป แม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารไปยาวนานแล้วก็ตาม แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่ยังคอยวนเวียนโปรดลูกหลานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหน ฉะนั้นในปีนี้ พวกเรามาย้อนรำลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์การละสังขารของหลวงปู่สวง ที่ศิษยานุศิษย์และผู้คนทั่วโลกยังคงเลื่อมใสศรัทธาไม่เสื่อมคลาย จวบจนทุกวันนี้ ร่วมกับทางวัดไพรพัฒนา ซึ่งในปีนี้ทางวัดไพรพัฒนา โดยมีหลวงพ่อพุฒวายโม ศิษย์เอกผู้สืบทอดมรดกธรรมของหลวงปู่สวง และเป็นพระผู้มีความกตัญญูเป็นเลิศเป็นประธาน ได้จัดงานสืบสานพระพุทธศาสนาบูชามหาปูชนียาจารย์ และทำบุญครบรอบ 23 ปี วันละสังขารหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน มหามุนีเทพดาบส เริ่มงานในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2566 เหมือนทุกๆปี โดยในปีนี้จะมีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สวง พิธีทอดผ้าป่าบูชาครู 2,566 กอง กองละ 2,566 บาท หรือตามกำลังศรัทธา พิธีบวชเนกขัมมบารมี และปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และสำหรับท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าหนึ่งกอง จะได้รับเหรียญครบรอบ 16 ปี ฉลองมณฑปที่ประดิษฐานของสรีระหลวงปู่สวง สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะร่วมบุญในครั้งนี้ สามารถร่วมบุญได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 861 0 474 534 ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 409 0 981 855 ธนาคารธกส. ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 020 0 085 837 43 และหากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบุญออกโรงทาน สามารถติดต่อขอจองพื้นที่ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 265 9154 ขอให้ผลบุญส่งผลให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งสติปัญญาและทรัพย์สิน ปราศจากโรคภัยทั้งปวง กราบนมัสการเทวดาผู้อยู่เหนือฟ้าดิน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ด้วยความเคารพศรัทธา และด้วยความอาลัยยิ่ง